สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ channel ของ MochiParfait แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาแต่งลุคของ Jisoo นะคะ Blackpink อีกแล้ว <laughs> ลุคนี้เป็นลุคที่มีคน request เข้ามาทางหลังไมค์นะคะ ว่าอยากได้ลุคของพี่ Jisoo แบบในรูปนี้ นี่ ก็จะเป็นลุคคล้ายๆจะกึ่งๆ smoky eye นะคะ แล้วก็มีความเป็น cool tone ค่อนข้างไปทางโทนเย็นนะคะ แล้วส่วนแก้มกับปากเนี่ยก็จะเป็นสีนูดหน่อยเพื่อขับให้ดวงตาของเราดูเด่นขึ้น แต่งไม่ยากมากค่ะ แต่ว่าขั้นตอนจะเยอะนิดนึง ถ้าอยากรู้ว่าแต่งยังไงตามไปดูกันได้เลยค่ะ ไปเลย เราก็จะเริ่มลง primer ก่อนนะคะ เพื่อทำให้ผิวของเราเนี่ย เรียบเนียนไม่มีริ้วรอยรูขุมขนใดๆ แต้มลงไป 5 จุดนะคะ แล้วเราก็จะเกลี่ยให้ทั่ว ต่อไปก็ลงรองพื้นนะคะ รองพื้นวันนี้จะใช้2สี เพื่อทำให้ผิวของเราดูสว่างขึ้นนะคะ ก็จะผสม2ตัวนี้นะคะ อย่างละปั๊มก็คนให้เขาเข้ากัน แล้วเราก็จะแต้มลงไปบนหน้านะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ฟองน้ำนะคะ เกลี่ยให้ทั่ว จะเห็นว่าหน้าค่อนข้างที่จะขาวกว่าคอเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมลงคอด้วย ทีนี้ก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เก็บร่องรอยที่เหลือเพื่อทำให้ผิวของเราเนี่ยกริบที่สุด ให้เหมือน Jisoo นะคะ จะผสมนะคะระหว่างสองสีนี้ แล้วก็ลงบริเวณใต้ตารอยสิวต่างๆ ทีนี้ก็จะลงแป้งนะคะ แป้งจะใช้ไม่เยอะมาก เพราะว่า ผิวตอนนี้เราค่อนข้างแมตต์แล้ว ใช้เป็นตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ อุ้ย <laughs> เขาจะเป็นแบบนี้ มีพับมาให้ แล้วก็มี แผ่น กั้นระหว่างตัวพับกับแป้ง แป้งก็จะเป็นสีขาวๆนะคะ แต่ปัดไปก็จะไม่มีสี เราจะใช้กับแปรงนะคะ อันใหญ่ๆหน่อย แตะแป้งลงไป แล้วก็เคาะนิดนึง แล้วก็ลงบริเวณที่เรา ลงคอนซีลเลอร์ไว้ แล้วก็ ตรง เปลือกตากับคิ้วเรา ตรงจมูกนิดนึง หน้าผากด้วยอีกหน่อย เพราะว่าเรามีผมมานะคะ แล้วก็กรอบหน้า ต่อไปก็จะ shading นะคะ shading วันนี้ใช้ เดี๋ยวจะเริ่มจาก กรอบหน้าของเราก่อนนะคะ ก็ใช้แปรงหัวพัด ปะลงไปผสมทั้ง3สีนี้เลยนะคะ แล้วก็เหลาหน้าของเรา ต่อไปก็จะ สันจมูกของเรานะคะ ใช้กับแปรงหัวพุ่มๆ แตะเฉพาะสีตรงกลางตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มจากปลายจมูกก่อน แล้วก็เบ้าตานะคะ ไล่ลงมาจากเบ้า ลงมาที่สันของเรา เดี๋ยวจะทำถุงใต้ตาด้วยนะคะ ใช้แปรง กัดในสี ใช้แปรงหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ใช้กับสีตรงกลางเหมือนกัน วิธีทำนะคะก็คือ เรายีตาให้ถุงใต้ตามันขึ้นมา แล้วก็ วาดลงไป ตามเงาที่เกิดขึ้น แล้วก็จะใช้ shading นี่แหละค่ะ เอามา blend หัวคิ้วไว้นิดนึง เพื่อทำให้คิ้วของเราดู soft นะคะ ก็ใช้ สองสีกลางกับเข้มผสมกัน แล้วเราก็จะ blend ลงไปที่หัวคิ้ว ไล่มาจนถึง ตัวคิ้วของเราได้นะคะ เหมือนกับว่าเราทำโครงไว้ก่อน ทีนี้ก็จะแต่งตานะคะ ตาเนี่ยเท่าที่ดูในรูป เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้สักที่หนึ่งแหละ ไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้นะคะ <laughs> ในรูปเนี่ยเขาจะใช้สีโทนออกเย็นนะคะ แล้วก็ไปทาง น้ำตาลออกชมพูนิดนึง พาเลตที่จะใช้นะคะ วันนี้จะใช้ตัวนี้ สีแรกนะคะ เราจะใช้สีตรงนี้ สีสว่าง แต่ยังไม่สว่างสุด ใช้กับแปรงหัวใหญ่หน่อยนะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตาเลย ไปจนถึงใต้คิ้ว ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้บลัชออนที่เราจะปัดเนี่ย เอามาลงเป็นสีเชื่อมระหว่าง สีตาของเรากับสีผิวของเรานะคะ จะใช้บัตรตัวนี้ค่ะ ใช้แปรงเดิมเลยนะคะ แตะไปที่บลัช แล้วก็ ลง ให้ทั่วเปลือกตา แล้วก็ลง ใต้ตาล่างด้วย สีถัดไปนะคะเดี๋ยวจะใช้สีออกชมพูตรงนี้ จะใช้กับแปรงแบนๆหน่อยนะคะ แล้วก็ทาบริเวณหางตานะคะ แทบลงไปก่อน แล้วก็เกลี่ยเข้ามา เกลี่ยเข้ามาถึงตรงกลางตานะคะ ขอบตาด้านล่างด้วย เกลี่ยเข้ามาจนถึงกลางตาเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้สีเข้มตรงนี้นะคะ ท้ายสุดเลย ใช้กับแปรง ตรง ดินสอนะคะ เล็กๆหน่อย ลงตรง หางตา แล้วก็ หัวตา ไม่ต้องขึ้นไปสูงมากนะคะ เอาแค่ประมาณ ที่รอยพับเปลือกตาของเรา แล้วก็ ขอบตาด้านล่าง ตรงหางตาด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเขียน liner ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง liner นะคะ ใช้เป็น ตัวนี้ จะเขียนหางออกไปตรงๆนะคะ ไม่วิงหรือว่าไม่ลากตกลงมา เราจะเริ่มจากเขียนหางก่อน แล้วเราก็เขียนเชื่อม ทีนี้นะคะ ในรูปอ่ะเขาเหมือนจะเอาอายแชโดว์มา blend liner ด้วย เราก็จะทำตาม เราจะใช้สีเข้มสุดตรงนี้นะคะ ใช้กับแปรง โฟกัสหน่อย ใช้กับแปรงหัวตัดนะคะ แล้วก็ blend liner ให้มัน smooth ขึ้น แล้วก็เขาจะลงตรง ขอบตา เขาเรียกว่าอะไร waterline อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงหัวตาด้านหน้าด้วย เราก็จะทำตาม ใช้สีเดิมนี่แหละ ลงตรงหางตาด้วยนะคะ นี้เดี๋ยวเราจะติดขนตานะคะ แล้วก็จะปัดขนตา ขนตาที่ใช้นะคะจะ หน้าตาเป็นแบบนี้ จะเป็น แบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็เรียงเส้น เดี๋ยวไปติดขนตาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ระหว่างรอกาวแห้งนะคะ เราก็จะมาเขียนคิ้วกัน คิ้ววันนี้จะใช้ของค่อนข้างเยอะนิดนึง เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะ คิ้วเนี่ยในรูปนะคะของ Jisoo เขาจะเขียนค่อนข้างโก่ง แล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะ เราก็จะทำตามเขา คิ้วโก่งนะคะ เราก็จะเขียนตรงส่วนที่โก่งที่สุดเนี่ยสูงขึ้นไปนิดนึงเพื่อทำให้คิ้วของเราดูโก่งขึ้น ส่วนหางก็จะ ต่ำลงมานิดหน่อย ทีนี้ก็ปัดมาคาร่าคิ้วนะคะ ก็ปัดย้อนก่อน แล้วก็ค่อยจัดทรงคิ้วของเรา เดี๋ยวจะปัดมาสคาร่านะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นตัดขนตาก่อน เพื่อทำให้ขนตาจริงกับขนตาปลอมของเรากลืนกันนะคะ ก็อย่าดัดแรงนะ มาสคาร่านะคะ จะใช้เป็นอันนี้ ปัดเน้นแค่โคนนะคะ แค่ เชื่อมขนตาเรากับ ขนตาปลอม แล้วก็ปัดขนตาล่างนิดนึง ทีนี้ก็จะปัดแก้มนะคะ แก้มก็ใช้อันเดิมที่เราทาตาไปเมื่อกี้นี้แหละ ใช้กับแปรงหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็น แปรงหัวตัด ก็แตะลงไป แล้วก็ปัดเป็นแนวเฉียงนะคะ ตามโหนกแก้ม ทีนี้ก็ทาปากนะคะ สุดท้ายแล้ว เย่ จะใช้สองสีนะคะ จะเริ่มจากตัวนี้ก่อน จะเป็นสีออก นูดๆนะคะ ทาให้ทั่วปากเลย ต่อไปก็ใช้อันนี้นะคะ จะเป็นสีชมพูขึ้นมานิดนึง แต่ว่ายังไม่สดมาก เอามาทาด้านใน ก็ลุคจะออกมาดูค่อนข้างเป็น smoky eye นิดนึงนะคะ เพราะว่าตาจะค่อนข้างเข้ม ส่วนที่เหลือก็คือแก้มปากเนี่ยจะนูดๆหน่อย เดี๋ยวเราไปจัดทรงวิกแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดู finish look กันค่ะ ค่ะ ก็ไปจัดการกับทรงวิกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคที่เสร็จแล้วประมาณนี้ จะมีความคล้ายๆจะ smoky eye นิดนึง แต่ว่ายังไม่ถึงกับเป็น smoky eye นะคะ ส่วนแก้มกับปากก็จะออกไปทางนูด จริงๆลุคของ Jisoo ในภาพเนี่ยเขาจะทำ ในนั้นเขาจะไม่มีหน้าม้านะคะ เขาจะเป็นทรงแสกกลางธรรมดา แต่ว่า เราหาวิกไม่ทันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าชอบหรือว่ามีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย